ป๊าเราทำของเยอะแยะเลยลืมชูครีมไปได้ไงอะ
อยากกินชูครีมดิ
ใช่
โอเคเดี๋ยวป๊าทำให้สมัยก่อนป๊าอยู่โรงแรมป๊าทำทุกเช้ามีหน้าที่ทำชูครีมกับเอแคร์
อ่ะ โอเค
ทำทุกเช้าเลยอ่ะเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวเต็มตัว
โอเคไป
ไป อ่ะดูนะเรามีเนยมีน้ำเดี๋ยวมีแป้งนี่ทำตัวมันก่อนมีแป้งแล้วก็มีไข่ไปเราไปทำตรงนู้นโอเคไปไป
โอ้ไป
เอาเราใช้ไฟปานกลางพอละต้มจนกว่าเนยละลายหมดอ่ะแล้วน้ำเดือดต้องให้เดือดน้ำไม่เดือดใช้ไม่ได้นะ
อันนี้ปั๊มป้าทำเหมือนเอแคร์เลยนะ
เหมือนกันเลย
แล้วไอ้ชูครีมกับเอแคร์นี่มันแตกต่างกันยังไง
จริงๆมันก็พวกเดียวกันนั่นแหละบางคนเขาก็เรียกชูครีมแต่ส่วนใหญ่ชูครีมมันจะตัวใหญ่ใช่ไหมเอแคร์มันจะตัวเล็กๆเอแคร์ตัวเล็กๆต่างประเทศเขาไม่มีหรอกไม่มีเอแคร์ตัวเล็กๆเขามีแต่ชูครีมเท่านั้นเองเวลาป๊าป๊าอยู่ต่างประเทศป๊าป๊าก็ทำชูครีม
อืม
ไม่ได้ทำเอแคร์เดี๋ยวเราลองดูให้มันเดือดนะเดือดแล้วเนยต้องละลายหมดนะ
อันนี้เดือดแล้วทำอะไรต่ออะป้า
อ้าวเราก็ใส่แป้งเลย
โอเค
มันเดือดแล้วนะเอามาจับตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็เอาแป้งใส่ เวลาป๊าอยู่โรงแรมอ่ะป๊าใช้แป้งขนมปังทำนะนี่ไม่ใช่ไม่ใช่แป้งอเนกประสงค์นะป๊าใช้แป้งขนมปังทำเนี่ยคนจนเป็นมันบดอ่ะให้มันเหมือนมันบดเลยเนี่ยเอาไปตั้งอีกหน่อยให้มันให้มันสุกทั่วกัน
อ่ะ
เราตั้งเพื่อให้แป้งมันสุกนะอ่าเป็นก้อนแล้วเป็นมันบดเลยใช่ไหมเราพอละเนี่ยเทใส่หม้อเลย
ใช่
ตุบลงไปเลยเคล็ดตัวใบพายตีนะอ่าอันนี้คือเคล็ดลับนะป๊าบอกให้ฟังเคล็ดลับนะตอนเนี้ยแป้งมันสุกไม่ทั่วกันเราต้องตีเปล่าๆเพื่อให้แป้งมันสุกทั่วกันแล้วก็ตีประมาณครึ่งนาทีพอตีเกียร์ปานกลางอ่ะตีละ
โอเค
มันน้อยใช่ไหมเรายกหม้อหน่อยนึงเราตีเพื่ออะไรรู้ไหม
คืออะไรอ่ะ
เพื่อให้มันสุกทั่วกันให้แป้งมันสุกทั่วกันเดี๋ยวเวลาเราบีบออกมามันจะสวยแล้ววันนี้สังเกตไหมป๊าบอกมีแต่แป้งผงฟูป๊าไม่ได้ใส่นะทีหลังสุดก็คือใส่ไข่แล้วเนาะ
วันนี้ป้าทำชูครีมป้าทำไส้อะไรป้ารู้ป่ะ
ไส้ชูครีมเลยเอาเอาไส้ชูครีมที่ทำอยู่ตามโรงแรมเลย
นะ โอเคได้
เอออ่าได้ครึ่งนาทีแล้วนะป๊าใส่ไข่แล้วนะ
รอ โอเค
เขาเรียกว่าค่อยๆใส่ไข่ก็คือมีสองฟองใส่ไปฟองเดียวก่อนแล้วก็รอแป๊บหนึ่งเข้ากันแล้วเราก็ใส่ต่อไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ขนมทุกชนิดที่ป้าเข้าเครื่องตีป้ายกหม้อหมดถ้ามันน้อย
ยกหมดยกหมดไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะทุกยี่ห้อป๊าป๊ายกหมดอ่ะหม้อยี่สิบลิตรป๊าก็ยกที่ไม่ยกคือสี่สิบลิตรยกไม่ไหวเดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวให้มันเข้ากันก่อนเดี๋ยวจะบอกอีกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ให้มันเข้ากันก่อนนะมันเข้ากันยังเข้ากันแล้วนะสิ่งที่เราต้องทำก็คือคุยมันก่อนเพื่อให้มันเนียนเนาะ
ขนมทุกชนิดที่เข้าเครื่องตีป๊าในป๊าคุยหมดเลยใช่ไหม
คุยหมดคุยหมดเชฟถ้าเชฟเก่งๆเขาจะคุยบ่อยเลยนะเขาไม่ได้ไปดูเฉยๆนะความละเอียดอ่อนของการเป็นเชฟเนี่ยมันเยอะนะเนี่ยแล้วเราก็คุยมันลงไปทีนี้ เอฟ ซี ฟังไว้นะเราจะให้เอแคร์มันพองขึ้นต้องทำยังไงรู้ไหมเดี๋ยวเราต้องตีเปล่าๆเนี่ยตีต่อไปเนี่ยหนึ่งนาที เพื่อให้มันฟูขึ้นตีแล้วนะ
โอเค
อ่ะป๊าพูดให้ฟังเครื่องตีตัวนี้ป๊ามีขายนะเป็นเครื่องตีสเตนเลสเจ็ดลิตรมีขายอยู่ป๊ารับประกันว่ายี่ห้อนี้ตีเค้กดีที่สุดแล้วไม่มีใครสู้ของป๊าได้หรอกป๊ารับประกันเลยแหละแล้วก็ราคาไม่แพงถูกกว่ายี่ห้อดังๆสามเท่าเนี่ยเคล็ดลับป๊าไม่เหมือนคนอื่นเขานะป๊ามีเคล็ดลับบางอย่างป๊าทำไม่ใส่ไม่ใส่ผงฟูด้วยนะคุณเห็นไหมตั้งหลายอย่างเราทำไม่ใส่ผงฟู
ใช่
เอ่อขนาดเค้กเรายังไม่ใส่ผงฟูเลย เราอาศัยฝีมือคือตีเนยให้มันขึ้นถ้าถามว่าอ้าวแล้วเนยมันขึ้นได้ไงเพราะหลังจากเราตีเนยมันจะขึ้นอ่ะป้าว่ามันน่าจะได้นาทีนึงแล้วล่ะ พอแล้วนะ
โอเค
โอเคปิดละปึ๊บ ไป อ่ะดูนะเวลาป้าตีของของขึ้นมาทุกครั้งป้าป้าต้องมาคนเองนะเพราะเผื่อว่ามันมีเศษแป้งหรือเศษอะไรที่มันไม่เข้ากันหรือเศษไข่ที่มันไม่เข้ากัน มันจะได้มาเข้ากันจะไม่ได้ไม่แตกตัวอ่ะเดี๋ยวป้าใส่ถุงก่อนนะหัวบีบแฉกแฉกแปดแฉกนะ อ่ะดูนะบีบบนแผ่นซิลิโคนเลยตัวใหญ่ปานกลางนะไม่ได้ใหญ่เยอะนะ
มีคนถามมาด้วยปกติป๊าใช้เนยจืดหรือเนยเค็ม
โรงเรียนป๊าใช้เนยเค็มนะเวลาอยู่โรงแรมป๊าใช้เนยจืดแต่เวลาเวลาป๊ามาเปิดร้านทำเองป๊าจะใช้เนยเค็มเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะคนไทยชอบอะไรที่มันเค็มๆนิดๆเออมันติดเค็มนิดๆป๊าป๊าก็เลยมาใช้เนยเค็มอ่ะเราไปอบกันละไป
อ๋อคนไทยติดเค็มเหรอ
ป๊าป๊าอบแล้วนะอบไฟสองร้อยเดี๋ยวป๊าดูเตาก่อนว่ามันถึงเนี่ยไฟสองร้อยโอเคป๊าเข้าแล้วนะ
เย่
เดี๋ยวสวย ป๊าดูนะนี่มันเริ่มขึ้นสีแล้วดูเนี่ยมันขึ้นสวยไหม
โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
ขนาดไม่ใส่ผงฟูนะ กับถาดก่อน สวยสวยสวยอ่ะดูนะ รู้ไหมเอแคร์ชูครีมดูยังไงว่ามันสุกแล้ว
ดูยังไงอ่ะ
แล้วบีบมันเนี่ยถ้ามันแข็งแสดงว่ามันมันสุกแล้วถ้ามันยังนิ่มป๊อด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 ไม่ได้นะเนี่ยมันแข็งแล้วล่ะสุกแล้ว
โอเค
ใหญ่ไหม
โอ้โหใหญ่มากเลย
ตอนบีบเล็กนิดเดียวเอง
เดี๋ยวรอตอนทำไส้เลยทำไส้อันนี้แล้วก็เสร็จเลยฮะ
ใช่
โอเค
อ่านี่มันไส้ไส้มันนะนี่รุ่นใหม่เขาทำอย่างนี้นะอันนี้เขาเรียก creamy cut creamy cut ก็คือไส้เอแคร์นี่แหละแล้วมันมาเป็นผงนะแล้วเราก็เอานมใส่ลงไปถ้าอยู่ต่างประเทศเขาจะเรียกครีม patisserie ชื่อเดียวกับโรงเรียนเรานี่แหละมันแปลว่าขนมหวานเห็นไหมเนี่ย
เริ่มเหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวมันหนืดเรื่อยๆอันเนี้ยคือไส้เอแคร์นะ
โอ้เสร็จแล้วเหรอ
จะกวนเองก็ได้เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยมันก็ไม่ไส้เอแคร์แล้วเรากินได้เลยเอ๊ะกินได้เลยแต่วันนี้ไส้ชูครีมมันต้องผสมวิปปิ้งครีมด้วยนะเดี๋ยวเราต้องไปตีวิปปิ้งครีมอีกเอาป๊าทิ้งไว้ตรงนี้แหละ
โอเค โอ้โห
อ่าเราตีวิปปิ้งครีมนะใช้ตัวแส้ตีนะถ้าเครื่องนี้ป๊าใช้แค่เบอร์สองครึ่งเองป๊าไม่ได้ใช้เบอร์สามหรอกตีแค่เบอร์สองครึ่งพอแล้วมันนิดเดียวเห็นไหมเราต้องยกหม้อนะเพราะมันนิดเดียวเองนะวันนี้เราทำแค่สิบอันเอง อ่าพอแล้วนะ
โอเค
ขึ้นเป็นครีมละพอละปิดละ อ่าดูนะ ทีนี้เราก็เอาวิปครีมผสมกับไส้เอแคร์ นี่แหละชูครีมเขาผสมอย่างนี้แหละเอาวิปครีมมา ใครจะใส่อะไรน้อยอะไรมากแล้วแต่เราแล้วแต่สูตรเรา ป๊าใส่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวป๊าไปเอามีดมาผ่าชูครีมก่อน
โอเค
สวยแล้วนะ ไป โอเค
โอ้ป้าพาครึ่งนี่เลยเหรอ
ใช่
ป้าคำถามโลกแตกป้าคิดว่าชูครีมกับเอแคร์มันแตกต่างกันยังไง
ก็ จริงๆแล้วมันใช้สูตรเดียวกันได้นะชูครีมกับเอแคร์เนี่ยแต่เอแคร์มันจะลูกเล็กที่จริงเขาไม่ได้เรียกชูครีมเนาะเวลาป๊าอยู่โรงแรมเขาเรียกลูกชุ
อืม
อ่าเราใส่ไอซิ่งนะ เดี๋ยวเราโรย
อันนี้โรยไอซิ่งด้วย
ใช่ นี่แหละเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วชูชูครีม นี่แหละ เวลาทำขายก็ทำแบบนี้แหละ ลองกินดู นี่แหละป๊าอยู่โรงแรมป๊าก็ทำนี่แหละ โอ้โห
อืม อืมอร่อยครับอืมเปลือกมันกรอบมาข้างในนิ่ม
ใช่ใช่ มันจะนิ่มข้างใน อร่อยไหมไส้มันก็อร่อย ไม่หวานจัดนะ
ๆอ่ะ มาให้กี่คะแนน
โอ้ยสิบเลย
อ่า
เต็มเต็ม วันนี้สวยด้วย ทุกอย่างได้ได้ดังใจหมดเลย วันนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด ถือว่าสวยเข้าข้างนะสิบคะแนนเต็ม อ่าเยี่ยมก่อน
อืม